ฝั่งนี้เขาพร้อมแล้วเขามากันน้อยกว่าเองเองไม่
ครับ
โอเวอร์มาหน้าบ้านคน
ต้องห่วง เขามากันประมาณ30เอง
ใครขายแคป
โอ้โอ้
อ๋อเองเต็มสล็อตเหรอ
ครับ
ไม่
บีเขามาซื้อแคปแล้ว
เต็มลุงพ่อหนู
โอ้โหลุงภูมิใจในแก๊งเองว่ะแม่งของจริง
พ่อหนูยังอยู่ในตู้อยู่เลยเมื่อวานอ่ะ
ซิกซิกไม่ไหวซิกซิกไม่ไหวทองสุขตึงจัดเป็นไงโอ้โหเองมาเต็มสล็อตอย่างนี้ซิกซิกก็เละดิวะ
ลุงคุยกับใคร ลุงคุยกับใคร
โอเคโอเคไอยูสู้ๆนะ
เอ้ยเก็บสองเลยเน่ นี่เสพไฮไลท์มานะ คุยกับใครวะ
หนูแอนิเมชันเหรอครับเมื่อวานอ่ะ
เจเดอร์อะไรไม่ได้หรอ
จริงครับเขาเอาหนูไม่ลงอะครับเพราะว่าเพื่อนหนูมา เนี่ย
อยู่ข้าวอ่ะ
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ไอยูโทรศัพท์
ฮัลโหล
แสดงว่าเราก็มีความพร้อมใช่ไหมหลาน love
ค่ะครับลุง
เรามีความพร้อมใช่ไหมหลาน
เออ
love
คือตอนนี้มีหนูคนเดียวครับแต่เพื่อน
โอ้โหมี30เลยเหรอ
เออไม่ไม่
ในบ้านเช็คของในตัวนะ
ไม่ใช่ครับลุงฟังหนู
อุ้ยตอนนี้ซิกซิกเขามีแค่แบบ10กว่าคนเอง
หนู หนูก็มีเท่านั้นแหละครับตอนเนี้ย
โหยูแก๊งเราแม่งโคตรพร้อมเลยว่ะ
นี่ใครวะน่ะไอซิปเหรอ
ถือว่าได้ใจไปไอยู ไม่ต้องเป็นห่วง
ลุง คุยกับใครอะ
อุ้ยเขาหวั่นแล้วเขาหวั่นแล้วเขาดักแชทใหญ่เลยยู
เอฟิมา
ลุงคุยกับใคร
นี่ลุงอยู่บ้านซิกซิกเนี่ยลุงมาดูเนี่ยคือแบบเขาไม่ค่อยพร้อมว่ะแต่ยูพร้อมยูไหว
เหมือนกันบอกเขาไปว่าเหมือนกันเลย
โอ้ซิกซิกไม่ไหวทองสุขตึงจัดแค่นั้นแหละโอเคสู้ๆนะหลาน
ครับลุง
โอเค
เฮ้ย
ต่อยต่อยแล้ว
แย่แล้วแล้วไอ้แก่มายังเนี่ย
251
เอาแค่550พอครับ
ตาตีบ
5,500
550เองเหรอถูกจัง10
ยายอยู่ซิกซิกครับยายอยู่ซิกซิก ไม่ ไม่ดิ บอกว่า my god แย่แล้วไอ้ใช่ไหม ซิกซิกไม่ไหวมอคนนอนหลับไอยูไม่ได้พูดครับทำยังไงดี แย่แล้ว แย่แล้วพี่ใหญ่ เอ้ยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่โต
อะไรนะพี่คำขาด
พี่ใหญ่โต หนูโดนยับเลยหนูไม่ได้พูด
อยู่เนี่ยฮะ
ไอยูทำไม
หนูอะเออมาทำกันหน้าให้แก๊งลำบาก
เออจริงอันนี้จริงนะ
โคตรผิดหวังเลยอ่ะ
เขาหมั่นไส้เราแน่
พี่เชื่อหนูไหมหนูไม่ได้พูด หนูโดนยับเลยเนี่ย ลุง
ไปทำอะไรไว้
ลุงศิลาเขาโทรมาหาหนูแล้วเขาก็พูดกับใครก็ไม่รู้อะครับเมื่อกี้
อะไรครับเนี่ย
เอาอีกแล้วพี่ใหญ่โตเขาโทรมาอีกแล้ว
ใคร
ครับลุง
ไอยูคนชื่อใหญ่โตอยู่ไหมอ่ะ
อยู่ครับลุง
ให้เขาโทรหาลุงหน่อยสิเบอร์999อ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวหนูให้พี่ใหญ่โตโทรไป
โอเคโอเค
พี่ใหญ่โตโทร999หน่อยครับเบอร์93
มีอะไรหรือเปล่า
ไอ้น้องเอาวอลมาให้หน่อย
เบอร์ลุงครับลุงเขาบอกว่า
หมดละ
ให้โทร
ใครเสร็จแล้วตรงนี้ไปรวมที่บ้านนะ
แล้ว GPS ยังต้องใช้ไหมพี่ว่า
GPS ต้องใช้ดิ
หมดแล้วอ่ะ
เดี๋
ยวไปจากพี่
บอกขอนะ10 ล้าน
อะไรนะ
บอกขอนะ10 ล้านว่าเอาไงอ่ะ
ไม่
ตีบูหมดแล้ว
ไม่หนูยังไม่ได้พูดเลย
ที่รักที่รัก
อายุ แสบจังอ่ะ
ไอ้ตีติด
เปลี่ยนชุดอังกอร์ ไม่ทำอะไรเปลี่ยนชุดเลย
โอเค GPS
แป๊บนึง
กี่อันอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนตัว
โอเค
ไม่เราโอ๊ยทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย
พี่อ้วนครับ
ครับ
พี่อ้วนครับ อยากได้ GPS อะพี่สองอันพี่
ซื้อจีหน่อยครับ ซื้อจีหน่อย
อ้วนซื้อจีที่พี่อ้วนอ้วนเอางี้ถ้าใครซื้อจีแล้วยังไม่ได้จ่ายเงินอ่ะอ้วนให้มันส่งข้อความเข้าเมย์เลย
ได้ครับ
ให้มันรับผิดชอบ
จีมันเท่าไหร่พี่สอง
ไอ้ตีน้อยตีน้อยอยู่ไหนอ่ะตีน้อยตีน้อยตีน้อยแต่ระวังข้อความมันหายนะอ๋อจดตีน้อยไปแล้วใช่ไหมมันหายไปแล้ว
ซื้อจีหน่อยครับ
ซื้อจีมากี่อัน
ครับลุง
ยูฝั่งนี้เขาพร้อมแล้วเขามากันน้อยกว่าเองเองไม่ต้องห่วงเขามากันประมาณ30เอง
ใส่แคปครับ
อ๋อเองเต็มสล็อตเหรอ
ไม่เต็มลุงพ่อ
โอ้โหลุงภูมิใจในแก๊งเองว่ะแม่งของจริง
พ่อหนูยังอยู่ในตู้อยู่เลยเมื่อวานอ่ะ
ซิกซิกไม่ไหวซิกซิกไม่ไหว ThongSuk ตึงจัดเป็นไงโอ้โหเองมาเต็มสล็อตอย่างนี้ซิกซิกก็เละดิวะ
ลุงคุยกับใครลุง
โอเคโอเคอายุสู้ๆนะอะไรนะ
ลุง
ว่าไง
พ่อหนูยังอยู่ในตู้อยู่เลยครับ
เนี่ยโอ้โห
ใช่เหรอ
ไปตีกูเลยครับจริง
พ่อเองบอกจะเอาเข้าตู้ทุกคนเลยเหรอ
ไม่ใช่
ใจเย็นหลานใจเย็นถือว่าปล่อยซิกซิกไปเถอะให้มันโตเถอะนะหลาน
ลุง
โอเคโอเคหลานเนี่ยเดี๋ยวลุงแบบเนี่ยโอ้โหเขากลัวกันหัวหดแล้วเนี่ยยู
ใคร
ลุง
ใครพี่ใหญ่
ว่าไงหลาน
เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
อ๋อโอเคเฮ้ยนี่เขาบอกหลานอ้วบอกว่าเดี๋ยวจะเบาๆมือให้นะวันนี้
เกลียด
นี่ลุงบอกให้แล้วหลาน
ครับลุงครับ
โอเคโอเคมีอะไรอีกไหมเนี่ยตอนนี้คือเรา full slot อย่างนี้ซิกซิกก็ไม่ไหวนะมอโคนอนหลับ
ครับครับเดี๋ยวหนูก็ว่าจะไปหลับพร้อมๆเขาอะครับ
อังกอร์ไม่ได้ save ชุดด้วยเหรอ
คือจะส่งเขาหลับตามมอโคไปได้เลยได้เลยหลานสู้ๆนะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ครับครับลุง
โอเคจ้า
สวัสดีครับวัยรุ่นเปิดประตูให้หน่อยครับขอบคุณครับ
พี่ใหญ่โตสองบูพอปะเนี่ย
อ๋อสองบูพอแล้ว
สวัสดี
10 ล้านอะไรครับเมื่อกี้10 ล้านเลยเหรอ
ลองเช็ควัดคอยในตัวด้วยนะครับใครไม่มีไหม
ไม่หนูไม่ได้พูดพี่
เอาสู่เช็คในตัวว่าด้วยว่าวัดคอยมีหรือเปล่า
ผมก็เลยเอาพกไปด้วยให้มันหายไปเลยจะได้ไม่งง
ไอ้ผมพกว่าผมมี3 วันอะ
เอามึงด้วยเนี่ย
ตัวหาย
ก็เนี่ยตีผิดมา3 ใบเนี่ย
โอ้ใหญ่โตคือแบบโอ้อายุใจถึงมากเลยนะ
ฮะ
อายุใจถึงจริงเอาสวัสดีครับคุณอ้วน
ครับ
สวัสดีครับน้าศิลา
สวัสดีครับอายุใจถึงจัดเลย
เอาออกสล็อตกี่เหรียญครับเนี่ย
ไอยูหาเรื่องเขาเหรอ
ไม่ดีหรอกไม่ดีหรอก
พี่อ้วน
ซิกไม่ไหวไอยูตึงจัดแค่นั้นเอง
ใช่ไปพูดตรงแลนเหลืองอ่ะผมได้ยิน
ดูดีดูดี นั่น
ไอยูเดี๋ยวนี้เป็นงี้ไปแล้วเป็นเด็กก้าวร้าวไปแล้ว
เขามากี่คนน่ะนารู้ไหม
ไอยูป้ามาปะเนี่ย
30เองครับ
น่าจะเท่ากันนะครับนะ
เรามีประมาณ28ตอนนี้
เมื่อกี้ไอยูโทรมาบอกนะไอยูโทรมาบอกว่าไอยูมาเต็มสล็อต
ใช่
โอ้โห
ได้ยิน
ส่ง
เต็มพี่อ้วนคุยเลยว่า
เราส่งอายุไปบวกคนเดียวเลย
ใช่แล้วไอยูก็บอกว่าคอมมานเดอร์เนี่ยมันแค่5 ล้านเองทำไมไม่ใส่มาเลย4 ใบ
ฮะ
หมู4 ใบ
ใช่หรอ
ไม่
ไอยู
10 ล้านไง
พี่อ้วน วิสตา
เธอไม่พอใจกับสิ่งนี้
ไอเส้นโอรสให้บีทูยัง
ที่เขาเรียก
เช็คบูเช็คบูเช็คจีเช็คอะไรให้หมดด้วยนะ
เช็คบูดีๆนะครับช่วงนี้แบบ
เช็คตัวบั๊กด้วยนะครับเช็คตัวบั๊กด้วยนะครับ
เช็คตัวบั๊กด้วยนะครับ
รบกวนต่อยหน้ากันคนละทีสองที
ไอเส้นต่อยกูหน่อย
ทุกคน
ไอยูตัวบั๊กนี่เรียบร้อย
ฟังอีกทีนะครับเช็ควอตคอยในตัวบูแดงถูกต้องไหม
เลี้ยวต่อย
แล้วเช็คตัวบั๊กด้วยนะครับรถบั๊กห้ามใช้นะ
ต่อยมา
อะไรนะเส้น
รถ
จนโหลดกระสุนไป
มาวัด
อันละ20,000
เลี้ยวเช็คกระสุนนะเลี้ยว
เช็คแล้วครับพี่
แม่ประกาศ
เรียบร้อย
เขาเคย
น้าบอกเขามาสัก30ก็น่าจะเท่ากันอ่ะว่าใกล้ๆกันแหละ
อะไรนะพี่
มึงทำบูยังเนี่ย
ทำได้
ทำมากี่ใบอ่ะ
ตอนนี้พี่200กว่านั้นน่าจะพออยู่
ตีทำถูกหรือเปล่า
ไอ้ บีบีไปล็อกรถน้อง รถหน้าบ้านอ่ะอย่าจอดทิ้งไว้นานนะเดี๋ยวมันจมดินนะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจมดินนะ
ใช่ใช่จมดินนะครับ
จมดินเดี๋ยวต้องไปพาวนะใครจอดรถหน้าบ้านอ่ะใครจอดรถหน้าบ้านอ่ะไปเก็บก่อนได้
มันซึมตามเจ้าของหรือเปล่าเมื่อวานนี้เจ้าของมันซึม
เธอ
อะไรนะจอดรถหน้าบ้านทำไม
ก็ได้ครับจอด
จะจมดิน
อายุไปสร้างมาหรอ
คือเขาไม่ได้ทำ
จะได้ไม่จม
จริงครับ
แล้วเธอขอโทษทำไมอ่ะ
เขารู้สึกผิดนะ
ระยะอันใกล้ไงอายุใกล้จัด โอ๊ยแม่เจ็บ
กลัวเพื่อนไม่พร้อมนะ
ตัวแม่บัก
โอ้ ลุง
เอโคล่าประเด็นอะ
เอสโคล่าด้วย
เอโคล่า
จอดอยู่หน้าบ้านไม่อยู่แล้ว
อายุ
เงาเงาเอาลิทาสมน้ำหน้า
ที่เริ่มจะไม่รักอายุละ
รถจมไปแล้วเบื่อ
ทีเดียวก็พอละ
ไม่ครับล้อเล่นครับล้อเล่น
ทีเดียวก็พอละ
โอเคไม่ใช่รถ
ขอมัดนึงขอมัดนึง
ค่ะไม่ได้มารถขนาด
ลุงแล้วถ้าหนูไปแล้วตายคนแรกทำไงเหรอครับเนี่ยที่คุยไว้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอรับ
ไอยูร้อนตัวทำไมเขาเอสโคล่าไอยูเอสโคบา
โอเคเออว่ะ
เมย์อย่าลืมเปลี่ยนชุด
หนูลืมคิดไป
ทำหลายอย่างจัดอย่าลืมเปลี่ยนชุดนะ
พี่โจมานี่หน่อยพี่
ไอเอาอะไรอีกไหม
เอาหนึ่งหมัดครับ ตอนนี้เอาหนึ่งหมัดใครก็ได้ครับหนึ่งหมัด
เช็ค
โอเค
เช็คจีเช็คบูเช็ควอตคอยในตัวให้เรียบร้อยสำรองอะไรให้เรียบร้อย
นะครับข้าวมีขายข้าวมีขายครับข้าว
ไอ้ดีกล่องมันเหลือน้อยยังวะน้อง
ข้าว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 มีค่ะ
บอกลุงถ่ายรูปไอยูไปด้วยดิ เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าคนไหนอ่ะ
แต่ไอยูแม่งใจถึงจัดเลยว่ะ จริง ถึงขนาดจบนี่แล้วขอต่อเลยมันก็คงแบบต้องพักกันบ้างคนบางทีอะ
บอกว่า cut off lockpick อะไรเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ
เอ๊ะ
อะไรนะ
น้องพี่ขัดขาพี่
เหมือนจบนี้แล้วหนูจะไม่ได้อยู่ในแก๊งเลยอ่ะพี่ลิทา
ไม่เป็นไรไอยูเดี๋ยวไปตั้งแก๊งกับพี่สองคน
ว่าไง
มีแค่สองคน
พี่ดูในตัวผมดิ
ย่าเหมาโหลเลยว่ะไอยูบอกจะสร้างสถิติไงเดือนเดียว6แก๊ง
ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะ
อืม
มึงตีมาผิดเหรอ
อิ่มอิ่ม
ตีผิดเหรอ
ใครไม่มีข้าวนะคะ
พี่แก๊งนี้เขาวอร์ม
พี่จะสั่นกระเป๋า
แจ็ค
กระเป๋า
ได้ใช้ power shot ปะรับดีแล้ว
มันดูรวยดีอะผมก็เลยไปตีให้มันผิด
เก็บไว้
มีข้าวขาวมีข้าวมี
แล้วถามกระเป๋ากูทำไม
อ้าวถ้าเกิดใช้แล้วก็จะให้ power shot ไง
ถ้าตี
แบบแป๊บนึงนะ
ผมตีบูใช่
แล้วหนูหันไปดูชื่อ stream ตอนที่หนูเปลี่ยนตอนเมื่อตอนบ่ายอ่ะ
เอ้ยจับกลุ่มเช็คบ้านเลย
อยากชีวิตให้เก่งได้สักครึ่งหนึ่งของปาก
เช็คบ้านเลย